วิ่งหนี มีให้นั่งไม่นั่งครับ ชอบบังคับ ดิฟด้วย เอากดสิ กดโล่งๆ เอาเร็วๆ กดเร็ว อย่าหักเสาเซ็งอีก
ได้มีข้างหน้า
ดิฟดิฟดิฟ ที่มันสั่นมันมันมีมันไม่ไม่มีถ่วงน้ำหนักมันเบาแล้วมันเบา
มานี่มันมาไปขึ้นไปนั่ง
โอ้โห